ผู้การครับสั่งการมาได้เลยครับผมผู้การครับฮัลโหลณตอนนี้ทีมของเราเริ่มย่ำแย่ครับทีมของเราเริ่มย่ำแย่ครับผู้การครับโอเคครับผู้การสั่งการบอก B2 นะครับทุกคนครับ B2 นะครับผม mark จุดแล้วนะครับผู้การ mark จุดแล้วนะครับผู้การ mark จุดแล้ว สวยครับผมเข้า C2 เลยครับทุกคนครับเข้า C2 ครับทุกคนเข้า C2 ด่วนเลยครับ ปั๊บ ว้าวสวยครับเอาละครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Base นะครับแล้ววันนี้ก็มาเจอกันในเกม Delta Force นะครับและคลิปในวันนี้นะครับก็เป็นคลิปนะครับที่ผมเนี่ยจะมาลองเล่นโหมดใหม่นะครับซึ่งมีชื่อว่าโหมด Victory Unite นั่นเองนะครับหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้จักในโหมดนี้นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาลองเล่นให้ทุกคนดูนะครับแล้วก็อธิบายคร่าวๆนะครับผมในการที่เล่นโหมดนี้แล้วมันแตกต่างจากโหมดปกติยังไงนะครับซึ่งในโหมด Victory Unite เนี่ยก็คือโหมดนี้นั่นเองนะครับผมเป็นโหมดใหม่ล่าสุดเลยนะครับ มันเป็นโหมดที่หลายๆคนเนี่ยเรียกมันว่าโหมด Commander นะครับผม หรือว่าโหมดที่มีหัวหน้าในการสั่งการนะครับ ซึ่งเขาจะใช้โหมดนี้เนี่ยในการแข่งขันจริงกันด้วยนะครับผมทุกคนครับ การที่เรารู้วิธีการเล่นของ Victory Unite เนี่ยมันก็จะทำให้เรานะครับดูการแข่งขันได้สนุกมากขึ้นด้วยนะครับผมทุกคน ซึ่งมันก็เป็นเหตุที่ผมต้องมาทำคลิปนี้นั่นเอง ซึ่งในโหมด Victory Unite นี้นะครับ มันเป็นโหมดเนี่ยที่มีหัวหน้านะครับผม และก็ไม่มีบอทนะครับ ซึ่งผมขออธิบายแบบสั้นๆ แบบนี้เลยนะครับ ก็คือมันจะมีฝั่งละ 20 นะครับผม อีกฝั่ง 20 อีกฝั่ง 20 จะมี Commander อยู่ฝั่งละ 1 คนนะครับ และใช้เวลาในการเกิดเนี่ยนานขึ้นกว่าปกติด้วยนะครับสำหรับใครที่ล้มบ่อยๆอะไรอย่างนี้เนาะ แต่หลักๆ แล้วเนี่ยจุดประสงค์หลักๆเนาะของเกมนี้นะก็คือการที่มีโหมดการวางแผนนั่นเองนะครับผมทุกคนครับ คนที่เล่นเป็น Commander เนี่ยก็จะมีหน้าที่หลักๆนะครับผมในการสั่งการนะครับ ถ้าเราสั่งการแล้วเนี่ย Commander นะครับผมก็จะได้แต้มมาเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็สามารถปล่อยนิวเคลียร์หรือว่าปล่อยเสาใหญ่ได้นะครับผม โอ้โหโคตรแจ่ม แต่บอกก่อนนะครับผมว่าโหมดนี้เนี่ยใครที่เป็น Commander นะครับต้องเปิดไมค์ตลอดเวลาด้วยนะครับ อันนี้แหละคือผมก็ไม่ค่อยอยากจะเป็น Commander เท่าไหร่นะครับ แล้วถ้าใครเล่นโหมดนี้แล้วนะครับผมเป็นยังไงนะครับฝากคอมเมนต์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับว่าสนุกขนาดไหนนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมใครที่มีเทคนิคนอกเหนือจากที่ผมแนะนำนะครับฝากทุกคนนะครับผมช่วยกันคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่ามีอะไรที่ผมควรจะฝึกใหม่บ้างสำหรับโหมดนี้อะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าในโหมดนี้เนี่ยผมก็แนะนำคร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปเล่นจริงกันดูดีกว่าว่าโหมดนี้เนี่ยมันจะมันแค่ไหนคน 20 บวก 20 คนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับความเดือดมันจะขนาดไหนนะเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าครับ let's go อะไรครับผมน่าจะเปิดคลิปไปแล้ว คลิปนี้มาเป็นคลิปเล่นแล้วกันนะครับผมโอเคมา Victory Unite มาดูกันว่าในเกมนี้ผมจะเล่นเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะอธิบายทุกคนได้ดีหรือเปล่า เอาแล้วทุกคนเตรียมตัวลงสมัคร Commander ว่ะแต่ด้วยความที่ผมเล่นมาแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยอยากจะเป็น Commander เท่าไหร่
Info, info, info link bokep, info link bokep.
อุ้ยผมไม่
มาอยู่มาอยู่
Adakah link bokep yang ini?
<laughs> ผมไม่ได้ลง Commander ว่ะทุกคนขออภัยเมื่อกี้ผมจะลงแหละแต่ว่าผมกดผิดโอ้โหไม่รู้จะโหวตใครเลย
Kalau ada dikasih bang, enak.
คิงช็อตครับคิงช็อตโคตรโหด คิงช็อตอย่างโหด
เฮ้ยคิงช็อตเหรอ
คิงช็อตอย่างเอาคิงช็อตอย่างเอา
โอเคผมโหวตคิงช็อตแล้วกันผมโหวตคิงช็อตแล้วกัน <laughs> โอเค
โอ้โห
มันจะมีการ เลือก commander กันนะครับผมสำหรับในโหมดนี้แต่ผมไม่อยากจะเป็น
คือพาทุกคนไปตาย
commander หรอกเพราะว่า
ได้ยินสะดุดสะดุดอ่ะ
ผมต้องได้สั่งการแล้วก็ต้องได้แบบ
ใช่
ฝากทุกคนไปตาย
mark จุดอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยถ้ามาลองเล่นแล้วเนี่ยจะรู้ว่า
ฟัง ไป
commander มีหน้าที่อะไรแต่ผมก็จะอธิบายทุกคนแล้วกันแล้วผมก็จะพยายามช่วยผู้การแล้วกันนะครับ
นะ ทำไมงานติดไม่ได้คืออะไร
เออ
ผมก็จะเป็นหน่วยในการช่วยผู้พันของเราแล้วกันคือในโหมด
ลีดเดอร์ก็จะไปแน่นอน
ตัดแอปทิ้งแล้วเข้าใหม่
นี้เนี่ยมันจะมีความมันตรงที่จะเป็นคนล้วนๆเลยนะครับผมคือจะเป็นคนล้วนๆเลยนะเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยผมจะลองขับฮอกันแล้วกันคือเราก็จะมีหน้าที่ในการบุกเนาะคนดูซึ่งการเล่นฮอเล่นรถอะไรอย่างเงี้ยผมบอกเลยนะถือว่าเป็นอะไรที่ลำบากเหมือนกันเพราะว่าคนทั้งนั้นนะครับผมส่วนใหญ่แล้วก็จะเล่น
ไม่ตัดทิ้งอ่ะ
เอาล่ะทุกคนเราจะไปประจำจุดเอกันนะเว้ย
RPG เล่นอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหคือโหมดนี้บอกเลยว่าใครที่เป็นผู้พันเนี่ยหรือว่าตีผู้พันเนี่ยสามารถแบบบูตไมค์เปิดไมค์ให้ทุกคนในทีมของเราได้รู้ว่า
มาพ่อแม่พี่น้องกันได้เลย เห็นแล้ว
พูดอะไรอยู่นะครับแต่ผมมันจะไม่เปิดนะ โอเค มาครับผมมาครับผม โอเคได้ไป1คิวครับอยู่ข้างหน้าซ่ามากโอเคได้ไป1คิวครับรถเราเข้าไปแล้วนะครับผมตอนนี้ผู้พันของผมอยู่ตรงไหนไม่รู้ <laughs> คือเราสามารถดูได้นะครับผมว่าผู้พันเนี่ย
รถถังมารถถังมา
สั่งหน้าที่อะไรจะพังรถจะพังอะไรอะไรเงี้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวหลบไม่ทันเดี๋ยวหลบไม่ทันเดี๋ยวหลบไม่ทัน เดี๋ยวหลบไม่ทันโอ้ยโอ้โหเกือบพังฮอของเราค่อนข้างกากมากๆนะครับผม มายิงไป โอ้ยหลบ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 นี่ครับมันจะล็อกเรา <laughs> ผมไม่ให้มันล็อกเลยผมไม่ให้มันล็อก โอเคมาครับ ไปครับยิงรถมันยิงรถมันเอ้ยลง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  ลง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 โอ้โหโดนเลยครับขึ้นสูงเกินโอ้ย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 เดี๋ยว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 
สวยเยี่ยม มาขวามา
มีคนแอบจะมาตุ๋ยผมมีคนแอบจะมาตุ๋ยผมไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้วครับ ต้องแอบแล้วต้องแอบเล่นแล้วครับ โอเคมา ฟึบ ผมต้องเอาหมอก่อนสวยครับ บีวูฟครับผม เอนจิเนียร์ตัวนี้แน่นอนมาเล่นผมเมื่อกี้ โอเคถอยก่อนแล้วอุ้ยโอ้โหมันตามมาถึงนี่เลย <laughs> โอเคเราไปช่วยในจุดกันดีกว่านะครับผมรอบนี้คือผู้การของเรานะครับ King Shot เหมือนกับว่าได้ไป1คิวอยู่เลยนะครับแต้มของผู้พันต้องเยอะนะจริงๆแต้มของผู้พันที่ต้องเยอะนะครับโอเคภายใน3วินี้ผมก็จะเอารถหุ้มเกราะเข้าไปยังในจุดแล้วก็ไปปักเกิดช่วยทีมหน่อยแล้วกันนะครับในโหมดนี้เนี่ยมันก็มีความนัวตรงที่มันเป็นคนหมดเลยนะครับผมซึ่งการที่เป็นคนหมดเลยเนี่ยมันก็จะนัวมากๆนะคน20บวก20เนาะ เฮ้ยสวยแล้วครับอันนี้สวยแล้ว โอเค แล้วก็นั่นแหละครับผมทุกคนคือโอ้ยเดี๋ยว ผมเข้าไปเลยดีกว่าเฮ้ย โอเคสวย เฮ้ยสวยแล้ว โอ้โหอะไรวะเนี่ย เล่นแรงกันดิโอเคแต่ว่าผมปักเกิดไปแล้วตอนนี้เขาก็ยังมองอะไรไม่เห็นเวลาเราตุยอะครับผมมันจะมีหนึ่งสิ่งเนี่ยที่ผมค่อนข้างที่จะปรับตัวนะเพราะว่าก็คือการที่ มันโอ้โหมันเกิดช้านะครับผมทุกคนใช่ครับความเกิดช้านี่แหละเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างลำบากมากนะครับสำหรับใครที่เล่น Warfare ปกติมาเนาะโอเคผมพูดตะกุกตะกักมากๆนะครับผมขอโทษจริงๆทุกคนมาเด้มาเด้มาเด้โอเคเข้าจุดช่วยก่อนนะครับไม่รู้ผู้พันสั่งการตอนไหนนะครับเดี๋ยวผมต้องเปิดไมค์ถามผู้พันและผู้การแล้วเอ้ย โอเคสวยครับ โอ้เยอะมากทุกคนดูดิความตึงของโหมดนี้นะครับคือคนมันเยอะจัดเลย ดูดิมองไม่เห็นยังซัดเราได้ฮะแต่ว่าผมรู้สึกว่าผู้พันฝั่งเรากับฝั่งนั้นนี่คนละเรื่องกันเลยนะครับผม <laughs> คนละเรื่องกันจริงๆเลยนะการที่เราจะเป็น commander ครับผมการ commander เนี่ยก็คือเราต้องสั่งการนะครับชี้จุดแล้วก็ถ้าเราทำภารกิจตามที่ชี้จุดได้เนี่ยก็คือมันจะสามารถ ได้รับแต้มนะครับผมเยอะนะทุกคนใช่รับแต้มเยอะนี่แหละเป็นประเด็นเลยหลักๆเลย โอ้ยเชี่ยโอ้โห ดูดิครับนี่แหละความเดือดของ <laughs> มันคนทั้งนั้น โอ้โจทย์ฮอนิ่งไม่ได้เลยนะครับผมรอเกิด12วิกว่าเลยนะครับผมนานมากๆเลยนะคนดูโอเคได้เวลาแล้วเดี๋ยวผมจะK416ไปเซิร์งข้างในเลยดีกว่านะครับไปช่วยผู้พันหน่อยตอนนี้ผู้พันเริ่มไม่เอาทรงแล้วครับ <laughs> โอเคครับผมเข้าจุดครับ โอ้ไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนฟรีไปเข้าข้างหลังเลยดีกว่านะครับน่าจะเล่นง่ายขึ้น เอาไม่มีเลยเหรอ อ้าวอะไรวะเนี่ยผมเข้ามาปุ๊บหายหมด โอเคสวยครับได้ไปหนึ่งครับไหลต่อครับ ปักเกิดครับพัง สวย ตัวนี้มาแน่ครับผมอุ้ยโอ้โหดูดิเกินไปเปล่าเกินไปเปล่า โอ้โหสวยแล้วครับ เซตที่ผมแต่งมามันซูมไม่ได้นะครับผม โอ้โหเยอะจัด เฮ้ยเหมือนจะได้จุด A แล้วนะครับสวยมากได้จุด A เป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าเรียกฮออะไรไม่ได้เลยวะโอ้แต่นะตอนนี้คือ commander ฝั่งนั้นกับฝั่งเราเนี่ยแต้มก็ไม่ได้เยอะนะสำหรับผมนะครับแต้มไม่ได้เยอะมากโคตรนัวเลยครับผมบอกเลยว่าโหมดนี้เนี่ยทุกคนต้องลองนะถ้าใครอยากจะแบบได้ feel แข่งขันนะเพราะว่าเขาแข่งเกมอะเขาก็เล่นในการโหมดนี้เลยนะครับทุกคนใช่เลยนะครับโคตรเดือด คนทั้งนั้นน่ะมันจะไม่เดือดได้ยังไงล่ะถูกเปล่า Let's go ดีครับ Let's go ข้างหน้าผมตัวนึง บังอาจมากมันอยู่นอกจุด มันจะสวนผมแน่นอนครับผมรู้ สวนผม โหอะไรวะนี่เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยข้างบนเต็นท์ตรงข้างหน้าโดนเข้าหัวครับ โอเคสวยเฮ้ยนี่ครับผมผู้พันทำการ mark จุด B1 นะครับซึ่งถ้าเราทำการยึดจุด B1 ได้เนี่ยก็จะได้แต้มนะครับผมผู้พันของเราก็จะได้แต้มนั่นเองทุกคนไปครับผมลุยครับ ผมต้องลุยละผมต้องลุยละ โอ้แต่ว่า ปัญหาของผมคือ โอ้โหซ้ายมือมาไม่เป็นไรครับกระสุนผมจะหมดนั่นเองเอาแล้วผู้พันสั่งการมาอย่างนี้ B1 ก็ต้องได้แล้วเปล่าเฮ้ยทำการเอารถมาแล้ว ปึ๊บ ไม่รู้ว่าจะปักเกิดทันหรือเปล่าขึ้นหลังคาเลยแล้วกัน นี่ครับเกิดโอเคสวย ไปครับลงข้างหลังเลยแล้วกันนะครับ อุ้ยเอาป้อมเข้าเลยเหรอรถเข้าเลยเหรอ โคตรเดือดโคตรตึงโคตรอันตราย โอเคสวยได้ไปหนึ่งครับ วิลอน นอนอยู่โอเคสวยได้ หูเยอะมาก เยอะมากครับ โอเคสวยได้ไป2ครับแล้วตอนนี้ผมคิดว่าหน้าเต็นท์หรือบนหลังคานี่แหละ เฮ้ยนี่ไงสวยครับได้ครับ B1 หมดแล้วตอนนี้เดี๋ยวผู้พันของเราแต้มจะพุ่งเลยนะครับผมเพราะว่าเขาทำการ ยึดจุดนี้ได้นั่นเองโอ้ไม่ได้ครับตรงนี้ โอ้ยากว่ะทุกคนเฮ้ย สวยแล้วครับ สวย assist ไป ไปครับผมลุยครับ ผมขึ้นตรงนี้ทันไหมดิ ครับผม โอ้โห จะถอยหรือไปหน้าวะดิ B1 ผู้พันของผมโอ้โหแต้มผู้พันของผมร่อยหรอจัดแต้มผู้พันโคตรน้อยเลยครับผมคนดูแต่ว่าเขาสั่งการถ้าเขาได้ B1 ปุ๊บเขาจะได้ประมาณ 6,000 แต้มนะครับซึ่งเขาจะเป็น MVP ทันทีเลยนะเอ้ยการเป็นผู้นำนี่โคตรดีนะครับผมนี่ครับได้เรียบร้อยปังสวยอุ้ยเกือบ MVP เอ้าผู้พันหายเอ้า เวลาหมดเหรอโหเสียดายมากนะครับผมผู้พันเวลาหมดนะครับก็เลยแบบเรียกไม่ทันนั่นเองโอเคเลย40กว่าวิโหรถมาจอดตรงนี้แอบให้เพื่อนดีกว่าเพื่อนจะได้แบบ มาเกิดง่ายนะครับโอเคเข้า B2 เลยแล้วกันนะครับแล้วตอนนี้เหมือนเขาจะอยู่ B1 เยอะมากๆนะ ผมรอดักกลับ B1 แล้วกันนะครับเอ้ย นี่แหละผมสติต้องไวนะการที่เราเล่นกับคนล้วนๆเนี่ยคนดู กระสุนอยู่ไหน เฮ้ย โอเคได้ไปอีกหนึ่งครับอันนี้ปักเกิดครับเคลียร์สวยบนหลังคาครับ น้ำมัน เฮ้ย โอเคได้ไปครับผมจุด B2 กำลังดึงได้นะครับ ผมก็เข้าไปเคลียร์ก่อนแล้วกันครับ สวยครับ B1 ไหวเปล่า B1 ไหวเปล่า โอเคได้ไปอีกหนึ่งครับ โอเคได้ไป2ครับ อันนี้ไม่มีบอทนะครับผมคนล้วนจริงๆเลยนะคนดู ไป เฮ้ยโอ้ยสวยละ เอ้ยได้อยู่เกือบไปแล้วผม เคจุด C1 C เอ้ย C อะไรอะ B1 ได้แล้วนะครับผมเรามาดัก B2 ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมเข้าข้างหลังเลยดีกว่าณตอนนี้ B1 เหมือนจะได้แล้วนะครับเข้าไปยัง B เอ้ยโหสวยแล้วครับ โอ้โหเรียบร้อย ผมได้ไป29 คิวโอ้นี่ไงครับ ผู้การของเราขึ้นมาอันดับ2นะครับเพียงแค่6 คิวเท่านั้นนะครับโคตรตึง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยใครชุบผมอะเฮ้ยชุบได้ไงอะ อุ้ยแล้วมันมองไม่เห็นเลยเหรอ โอ้โหไปก่อนละเอ้ย สวยแล้วผมโดนแฟดC4 ได้ไปอีกหนึ่งครับโอ้ B2 คนลงมาเยอะมากนะครับผมแต่เกือบจะได้จุดแล้วนะเมื่อกี้เกือบจะได้จุดแล้วนะครับผมเนี่ย โคตรเดือด แต่ตอนนี้เหมือนกับแบบผู้การนะไม่ได้สั่งการอะไรมาเลยนะครับผมคำสั่งเงียบมากนะครับผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน <laughs> คำสั่งเงียบเงียบ คือผมก็ต้องรอผู้การสั่งการมาอีกทีนะครับ โอ้ตรงนี้ผมบอกเลยผมได้รับหนักแน่ โอเคได้ไปอีกหนึ่งครับ B2 นี่เพียบเลยนะครับผมตอนนี้ เฮ้ยนี่ไง เกือบไปแล้วไปครับผมไปรอดักหน้าประตูก็ได้นะครับผมคิดว่าข้างหน้าประตูตรงนี้เยอะมากๆเลยนะเฮ้ย เฮ้ยสวย โอเคแป๊บนึงนะครับพี่ สวย สวย สวยครับโอ้โหเพื่อนเราก็ตึงจัดไปครับผมมาทางนี้ดีกว่าผมมาดักทางนี้ดีกว่ามาแน่นอน มาจริงด้วยครับ โอ้โหไม่นะโดนแฟดอีกโอ้โหเสียดายว่ะจะได้ตัวนี้ฟรีอยู่แล้วครับโดนแฟดเฉยคนดูเอาแล้วไงเอาแล้วไงโอ้โหหมดนี้เดือดจริงๆนะครับผมใครคิวถึง100นี่คือแบบเวอร์มากๆนะ <laughs> เพราะมันเป็นคนหมดเลยครับเสียดายนะแล้วผมเป็นผู้พันนะ <laughs> อุ้ย B1 โดนหลอยครับ B1 โดนหลอยแบบนี้ไม่ดีแน่ๆครับขอไปเคลียร์ก่อนแล้วกันอุ้ยผู้การสั่งการเลยครับผมบุก B2 ครับอย่างนี้ต้องทำยังไงครับคุณดู ผมคิดว่าทรงนี้นี่ ไหนกี่คนโอเค2คนบนหลังคาครับ นั่นไง สวยจุดมี1ได้เรียบร้อยครับไป B2 ต่อเลย let's go let's go โหคนเยอะมากๆเลยครับจุดนี้ โอเคแป๊บนึง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผู้การครับสั่งการมาได้เลยครับผมผู้การครับฮัลโหล ผู้การโปรดสั่งการมาทีครับณตอนนี้ทีมของเราเริ่มย่ำแย่ครับทีมของเราเริ่มย่ำแย่ครับผู้การครับ สั่งการด่วนครับสั่งการด่วนครับ โอเคครับผู้การสั่งการบอก B2 นะครับทุกคนครับ B2 นะครับ เข้าเลยใช่ไหมครับเข้าเลยใช่ไหมครับ ทุกคนเข้าจุดครับทุกคนเข้าจุด B2 ครับผู้การสั่งการแล้วนะครับ ได้ยินไหมครับเนี่ยได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
ผมมาจุดแดง
ผม mark จุดแล้วนะครับผู้การ mark จุดแล้วนะครับผู้การ mark จุดแล้วใครไม่เข้าจุด ไม่ไหวนะครับอย่างนี้ใครไม่เข้าจุดไม่ไหวนะครับ ผู้การขอมาอย่างนี้นะครับผมไม่เข้าจุด B2 ไม่ได้แล้วเปล่าเฮ้ยต้องเข้าจุดแล้วนะครับจังหวะนี้ต้องเข้าจุดแล้วนะครับทุกคน สวยครับสวยครับสวยครับ ผู้การสั่งการเข้าจุด B2 ครับทุกคนเข้าจุดครับ ตอนนี้เรากำลังจะได้ B2 แล้วครับทุกคนมาครับ จุด B2 เราต้องได้แล้วนะครับผมตอนนี้มันกำลังโถมเข้ามาแล้วนะครับรีบๆเข้าจุดกันครับด่วนเลยครับผู้การครับสั่งการทำลายรถด้วยนะครับถ้าเจอรถนะครับผม
อีกนิดนึงเพื่อนอีกนิดนึง
อีกนิดนึงครับอีกนิดนึงครับ โอ้โห สุดยอดมากๆครับผมทุกคนครับสุดยอดมากๆครับ นี่แหละครับผม ชาติต้องการคนแบบนี้ครับ <laughs> เมื่อกี้จู่ๆมันก็เปิดไมค์ออให้ผมนะครับคือเกมนี้เหมือนกับแบบมันจะสุ่มคนในทีมให้สามารถ ออกเสียงพูดอะไรได้เนาะทุกคน แต่ข้อแม้ก็คือต้องรอนะครับผมต้องรอ
ไงวะเนี่ย
คือเราต้องรอให้
สวยทุกคนลุยต่อลุยต่อ
มันเปิดไมค์ให้เราอะครับไปครับ โอ้45 คิวนี่แบกจัดเลยนะ นี่แบกทีมสุดๆเลยนะ
อย่าไปยอมแพ้นะทุกคนเราต้องส่งของให้ลูกค้าให้ถึงมือให้ได้อย่าไปยอมแพ้
<laughs> เปิดไมค์บอกว่าอย่าไปยอมแพ้ ได้ดิ ไม่มีใครยอมแพ้หรอกครับผู้การไปแล้วครับผมลุยละปึ๊บ
เคหัวแค่ติดตามกู
เฮ้ยสวยแล้ว สวยแล้ว
สวยเพื่อน
โอเคสวยได้ไปหนึ่งปั๊บปักก่อนเฮ้ย โอ้โห
รถมารถมา
ไม่ทันมาแล้วนะครับผม <laughs> เหมือนกับตั้งแต่ผมเปิดไมค์ไปนี่ทีมเรานี่ฮึกเหิมขึ้นเยอะนะเนี่ย โอ้โหผู้การ11คิวแต่แต้ม 17,000 อ่ะโอ้โหอันนี้นี่ได้จากแต้มผู้การล้วนๆเลยป่ะนี่หารถก่อนโอเคครับผมมีรถหุ้มเกาะ
ต้องเล่น
ขอใครอย่าเอานะ เอ้าโอเคสวยแต่เมื่อกี้เหมือนผมจะเปลี่ยนตัวเล่นอีกแล้วไหนดูดิ อ๋อเล่นตัวเดิมครับเดี๋ยวผมจะไปปักจุดเกิดตรง B2 เดี๋ยวผมต้องถามผู้การก่อน สวัสดีครับผู้การครับสวัสดีครับผู้การครับให้ผมไปปักเสาเกิดตรงไหนดีครับผมผู้การสั่งมาได้เลยฮะ
วางตรงนี้เลยวางตรงนี้เลย
วางตรงไหนครับวางตรงไหนครับบ้านโป่งอ่องบ้านโป่งโอ่งน้อยหรือเปล่าครับ ผมปักเรียบร้อยครับผู้การยังไงต่อดีครับ ผมเอารถไปซ่อนก่อนผมเอารถไปซ่อนครับ โอเค
โอนมอบอยู่นี่ว่ะ
ทุกคนสามารถมาเกิดได้นะครับตรง C2 นะครับด่วนเลยนะครับ C2 เกิดได้นะครับ C2 เกิดได้ครับ C2 เกิดได้ครับมีรถจอดให้อยู่ครับ C2 เกิดได้ครับ มาเกิดเลยครับทุกคนมาเกิดเลยครับ โอ้โหอย่างนัวอย่างนัวสุดยอดครับทุกคนสุดยอดครับ C2 เราจะได้เลยครับผู้การสามารถ mark จุดรับแต้มได้นะครับผมผู้การครับ
ได้ครับได้ครับผม
<laughs> เปิดไมค์สนทนากับผู้การนะผมรู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับผมนี่ <laughs> เอียข้างบนครับชัดเลย
มืออาชีพสุด
ชัดเลยครับสวย สวย ไปผมเดี๋ยวผมจะไปเคลียร์ตรง C1 เอาผมเคลียร์ตรงนี้ให้พังก่อนดีกว่า เพราะว่าเราเล่นบีรอนนะครับผม ถ้าตรงนี้มันพังเราก็สามารถเล่นง่ายขึ้นนะครับ
ต้นการกำลังเสริมต้นการกำลังเสริมข้างหน้ามาเยอะ
ไป โอ้โหข้างหลังมา โอเคผมพังทางเชื่อมหมดแล้วนะครับเขาไม่สามารถเดินข้ามมาได้แล้วนะครับผม <laughs> อันนี้คือไม่มีผู้การ สั่งคำสั่งนะแต่ว่าผมทำด้วยใจนะครับเป็นไง
ชั้นสองชั้นสองระวังด้วยชั้นสอง
ผมนิวเคลียร์ไป C2 ไม่รู้ว่าผมเป็นใช้เป็นความคิดที่ดีหรือเปล่าแล้วผมปล่อยไปแล้ว
ยิงบ้านมันเลยเพื่อนยิงบ้านมันเลย
วิ่งฆ่ามันเลย ข้างบนนะครับ ต้อม ว้าวสวยครับ เฮ้ย นิวเคลียร์ของผมครับผู้การครับนิวเคลียร์ของผมครับเป็นยังไงบ้างครับผู้การครับ สวยไหมครับ ผมทำดีไหมครับผมได้เลื่อนขั้นไหมครับผู้การครับผมได้เลื่อนขั้นไหมครับ
จะวางเสาแล้วจะวางเสาแล้ว
วางเสาเลยครับผู้การครับวางเสาเลยครับผู้การรอครับรอเสริมครับรอเสริมครับผู้การครับ
วางเสาแล้วทุกคน
สวยครับสวยครับผู้การครับ สวยละสวยละ
วางเสาแล้วมาได้มาได้
โอ้ตรงไหนดีครับผู้การให้ผมไปเล่นตรงไหนครับผู้การสนใจผมไปเล่นตรงไหนดีครับ
ข้างล่างเต็มเลยทุกคน
ข้างล่างเยอะจริงๆครับข้างล่างเยอะจริงๆครับ ข้างล่างจุด C2 เยอะมากครับข้างล่างจุด C2 เยอะมากครับขึ้นข้างบน C2 ตัวหนึ่งครับผมเอายังไงดีครับผู้การปล่อยนิวเคลียร์ C2 เลยไหมครับผู้การ
สองกำลังไปที่สองกำลังไป
ผมคิดว่านิวเคลียร์ C2 ตอนนี้ผู้การจะได้หลายตัวมากๆนะครับผู้การ สวยมากครับสวยมากครับทำดีครับทำดีครับ
กูจะหาใครมีนิวเคลียร์จัดการไปเลยนิวเคลียร์ปล่อยปล่อยปล่อย
<laughs> โปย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  โอ้ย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  สวยครับ สวยครับผมเข้า C2 เลยครับทุกคนครับเข้า C2 ครับ ทุกคนเข้า C2 ด่วนเลยครับ ตอนนี้เป็นของเราแล้วครับจุดเป็นของเราครับ โหไม่ใช่ครับในจุดก็ค่อนข้างเยอะมากๆโหจังหวะนี้ครับผู้การผมคิดว่าเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะผู้การนะเฮ้ย C2 ของเราตึงได้นะครับ นิวเคลียร์ของใครปล่อยครับ อุ้ยสวยมากครับสวยมากครับเหยียบ C2 เลยครับผมณตอนนี้ C1 เนี่ยคนเขาไม่ค่อยเข้านะครับเขาจะเล่น C2 กันส่วนใหญ่เลยครับผมการเราไปดักหน้าเกิดมันไหมครับ เราไปดักหน้าเกิดมันดีเลยไหมครับ โอเค ผู้การครับ C1 โดนครับผู้การสั่งการทีครับสั่งการทีครับ โอ้ย ผมหักคอครับ <laughs> ตอนนี้เหมือนจะได้เปรียบแต่ผมบอกเลยว่าบุกยากมากครับตอนนี้บุกยากจริงๆนะครับ C2 ได้ C1 ก็เสียอะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดว่าตอนนี้ผู้การต้องวางแผนให้ดีนะครับผม ซึ่งผู้การก็แต้มเยอะมากๆนะแต่ปล่อยนิวเคลียร์กันผิดจุดไปหมดเลยครับเมื่อกี้ เหมือนกับคนที่อยู่ข้างบนอ่ะเยอะมากๆเอ้ย เฮ้ยหลังเฮ้ยโอ้โหเหลืออีกเม็ดเดียวหยุดยิงทำไมเขียวผมต้องไปเคลียร์ C1 ให้ได้ครับถ้าผมเคลียร์ C1 ไม่ได้นี่เป็นเรื่องแน่ๆครับ เฮ้ย แป๊บนึงแป๊บนึง โอเคสวยครับได้ไป2ครับตรงนี้เดี๋ยวไปเข้าประตูข้างหน้าดีกว่าจะได้ขึ้นบันไดง่ายๆนะครับไปลุยครับ โอเคครับได้ไป2ครับ อยู่บน โอเคได้ไป1ครับ อยู่นี้ โอเคได้ไปครับ จะช่วยกันสวย อยู่ข้างบนโอ้โหข้างบนเยอะมากนะครับผมตอนนี้ประเด็นเลยคือผมคิดว่าต้องไปช่วยข้างเอ้ยมีคนแอบนอนโอเคสวยครับเคลียร์ ผมต้องไปช่วยข้างบนก่อนนะครับ เรียบร้อย มี สวยต้องเคลียร์จุดเกิดให้หมดแล้วตอนนี้ C2 โดนอีกแล้วนะครับผม โอ้โหนิวเคลียร์ของมันแน่ๆครับทรงนี้ เฮ้ยนิวเคลียร์ของเราครับคุณดู โอเคได้ครับ C2 เฮ้ยปักเสาใหญ่โอเคผมเคลียร์เสาใหญ่ครับสวยมากๆสวยมากๆบอม โอ้นิวเคลียร์ไม่ได้สักตัวเลยครับผมเสียดายมาก มา เยี่ยมครับไหลต่อ let's go let's go let's go แล้วตอนนี้ในจุดเอ้ย สวยครับ commander ด้วยตัวนี้ถือว่าแจ่มครับเดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์ C1 แล้วเพราะว่า C2 เหมือนจะโอเคแล้วนะครับเอ้ยโอเคจริงหรือเปล่า โอเคจริงหรือเปล่าโอเคจริงหรือเปล่าโอเคจริงหรือเปล่า โหรถถังพังครับเสียดายมากเฮ้ยหลังเหรอ อ๋อนี่ไงปักเกิดโอเคครับเตะ recon เรียบร้อยยังไง C2 จะได้แล้วนะครับผม80 kill โคตรแบก C2 ได้ป่ะโอ้โห C2 ไม่ได้ครับ C2 ขาดอีกนิดเดียวครับผม โอ้โหแบบนี้นี่แย่นะครับแบบนี้นี่ผมต้องไปช่วย C2 อ๋อรถมันเอ้ยชนะแล้วนี่ โอ้โหสวยครับทุกคน สนุกมากๆนะครับผมในโหมด Victory Unite นี้นะครับสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะเล่นนะครับก็ดาวน์โหลดเกมมานะครับหรือว่าใครที่มีเกม Delta Force อยู่แล้วเนี่ยก็เข้าไปในโหมดนี้ได้เลยนะครับผมค่อนข้างที่เป็นโหมดที่แบบเดือดมากๆดุดันมากๆนะครับแล้วก็มันจะแตกต่างจากโหมดปกติตรงที่ทุกคนจะมีการคิดวิเคราะห์การเข้าทำเยอะแยะมากมายนะครับผมค่อนข้างที่จะหลากหลายในการเล่นด้วยเนาะจะมีสายในการเล่นที่แตกต่างกันเยอะมากๆนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใครชอบในโหมดนี้นะครับ Victory Unite เนี่ยก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับผมช่วงนี้เนี่ย Victory Unite ก็เปิดให้เล่นอยู่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมจนจบนะครับไว้เจอกันใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ